โมทนาสาธุครับท่านวิบุลรัตน์ศรีสูตร
กราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ จากพระสูตรที่ส่งไปให้เมื่อเช้าเนาะ เป็นพระสูตรที่ เรื่องของ อะไรครับอินทรีย์ห้าพละห้า
อินทรีย์ห้าเจ้าค่ะรวมเป็นหนึ่งเป็นไฉน
เป็นจังไหนท่านเข้าใจว่ายังไงครับ
เจ้าค่ะ
จากพระสูตรท่านเข้าใจว่ายังไง
ก็จากพระสูตรก็คือ อินทรีย์ห้าที่รวมเป็นหนึ่งก็คือต้องประกอบด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเจ้าค่ะ แล้วก็ อินทรีย์ทั้งห้าเนี่ยก็ คือ ก็มี หน้าที่ ต่างกันนะเจ้าค่ะแต่ว่าก็ต้อง มารวมกันนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทุกอย่างจะต้อง มีสัดส่วนที่ เท่าๆกันนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์ถึงจะมารวมกันได้เจ้าค่ะ
สาธุครับต่อเลยครับฟังอยู่ครับ
เจ้าค่ะ ก็ต้องมีทั้งศรัทธา ที่ตามพระสูตรก็ ที่บอกว่า ด้วยความน้อมใจเชื่อ นะคะ วิริยะ
น้อมใจเชื่อใคร
เชื่อใน เชื่อในพระองค์นะเจ้าค่ะ ศรัทธาที่แรงกล้าเจ้าค่ะ
เชื่อเรื่องอะไรบ้าง
เชื่อในธรรมในธรรมของพระองค์ทั้งหมดนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
มีอะไรบ้างครับทำ
ก็ตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะเจ้าค่ะ
นะครับเพราะนั้นในสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ ก็ต้องเข้าสู่ระบบ ที่น้อมปัจจัยเชื่อ มีอะไรบ้างครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อ๋อเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เจ้าค่ะเป็นของไม่เที่ยง
น้อมใจเชื่อตรงนี้แล้วมีอะไรอีกครับ ธาตุทั้งสี่มีไหมครับ
อ๋อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะปฐวีธาตุ
นั้นต้องมีอะไรปฐวีธาตุ
อาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เลยเจ้าค่ะ
อากาศธาตุวิญญาณธาตุด้วยซึ่งรวมอยู่
เจ้าค่ะ
ในสภาวะด้วยนะครับแล้วมีอะไรครับ ตัณหามีไหมครับตัณหา
อ๋อตัณหาทั้งสามนะเจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องน้อมใจเชื่อว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในทางอมาในโสตมินโสตาใช่ไหมครับ
ทุกขังตา เจ้าค่ะ
แล้วก็พระองค์ก็จะสอนวิธีดำเนินการนิโรธไว้ หลังจากน้อมใจเชื่อแล้วก็ต้องรู้ว่าเนี่ยเป็นกิเลส เมื่อก็รู้ว่าเขาเป็นกิเลส พระองค์ก็ สอนให้รู้ว่าอันไหน เป็น ทุกข์ กิเลสก็เป็นทุกข์ ใช่ไหมครับแล้วก็ ให้รู้ว่า เขาเกิดที่ไหนก็ต้องให้ดับที่นั่น นะครับ ในสภาพธรรมทั้ง ในการที่จะมาน้อมใจเชื่อก็ยังมีอะไรครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เจตนา ผัสสะ
อ๋อเจ้าค่ะ
การผัสสะทั้งหลายแหล่ มีไหมครับ
ครับสาธุเจ้าค่ะมีเจ้าค่ะ
มีอะไรบ้างครับกล่าวมาเลย การที่จะน้อมใจเชื่อได้
ตั้งแต่ตรง เจตนาผัสสะ ตรง เวทนาตรงนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ใช่ครับ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นในสภาวะที่ต้องน้อมใจเชื่อ เพื่อเข้าสู่ระบบ ที่พระองค์ตรัสไว้ในสภาวะ ที่เข้าสู่ พระโสดาบันผู้สัทธานุสารีพระโสดาบันผู้ธรรมานุสารี ไหม
เจ้าค่ะ
ต้องน้อมใจเชื่อ ถ้าไม่น้อมใจเชื่อตามที่พระองค์ตรัส ก็จะไม่ได้เข้าสู่ระบบ พระโสดาบันผู้สัทธานุสารีพระ ธรรมา พระโสดาบันผู้ธรรมานุสารีพระโสดาบันสัทธานุสารี ใช่ไหมในสภาวะทั้งหมด
เจ้าค่ะ ครับสาธุ
เพื่อจึงจะอะไรก้าวลงสู่สมตนิยาม ก้าวลงสู่สัพพุริส
เข้าสู่สัพปริสภูมิ
เมื่อจะล่วงฝูงปุถุชน นะครับ ที่จะเมื่อตายไปแล้วก็ต้องไม่ต้องไปกำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยตามที่ผมทำไป ก็ถึงว่าจะ ผ่านธรรม เพื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันที่ผมเรียนแต่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาปัตติผล
เจ้าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการน้อมใจเชื่อก็ต้องเข้าสู่สภาวะที่เป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ดี เป็นทุกขานิจังอนัตตา อย่างอมันในโสตมินโสตาในสภาวะนี้ นะครับวิญญาณก็เช่นกัน ที่ไปตั้งอาศัยวิญญาณไปตั้งอาศัยที่ไหนบ้างครับ
ญาณตั้งอาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย เจ้าค่ะ
ก็เป็นโสตวิญญาณฆานวิญญาณ
วิญญาณ
ชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ
ทางวิญญาณ
มโนวิญญาณ โสตวิญญาณในสภาวะ นะครับทั้งหมดนี้ก็ไม่เที่ยง
เจ้าค่ะ
ภาษาทั้งหลายแหล่ก็เช่นกันไม่เที่ยงมันเป็น อนิจจังอนัตตานะหนึ่งทางโสตสัมผัสจักขุสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสและมโนสัมผัส ใช่ไหมครับทางเวทนาก็เช่นกัน เวทนามีทางไหนบ้างครับ ที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา
เจ้าค่ะ
อันนั้นก็ต้องเป็นเวทนาทางจักขุใช่ไหม
ใช่ค่ะจักขุ
จักขุสัมผัสปัสสชาเวทนา
โสตะ สัพพชาเจ้าค่ะ
อันนั้นก็เป็น สภาวะที่ทางตาเมื่อเข้าไปสัมผัสวิญญาณไปตั้งอาศัยจึงเกิดเวทนาทางตา
เจ้าค่ะ
แต่เข้ามาสู่ระบบของใจก็ไม่ชอบไม่พอใจเว้ย หรือโสตะ
โสตสัมผัสชาเจ้าค่ะ
สัมผัสปัสสชาเวทนา ใช่ไหมเมื่อเขาด่าเขาว่าหรือเขาชม ใช่ไหมหรือได้กลิ่นหรือลิ้มรสอะไรต่างๆกายสัมผัสมโนสัมผัสปัสสชาเวทนาเพราะฉะนั้นในเวทนาทั้งหลายแหล่ทั้งหกอย่างก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามา หาผู้ที่เดินมรรคเมื่อเดินมรรคอย่างถูกต้อง ไม่สามารถจะมาทำให้ ดึงใจลงไป ทำให้วิญญาณตั้งอาศัยได้ จึงเข้าสู่ระบบ ทั้งหมดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตานะนิจจังอนัตตาแต่ทางธรรมะในโสตมิโสตา แล้วก็เรื่องของสัญญา
เจ้าค่ะ
นะครับ สัญญาก็ไม่เที่ยงสัญญาที่เราจำทั้งหมดจำในรูป ไหมรูปสัญญาทั้งหลายแหล่ก็มีการแปรปรวนตลอดเวลา ธนสัญญาคันธนสัญญารสนสัญญาโผฏฐัพสัญญาและธรรมสัญญาทั้งหลายแหล่ที่เก็บบันทึกไว้ทั้งหมดในสัญญา ก็ไม่เอามายึดติด ในการเดินมรรค ถ้ายังเอามายึดติด ก็จะเป็นปัญหาตามมากับผู้เดินมรรค
เจ้าค่ะ
นั้น ในสัญญาทั้งหมดก็ไม่เที่ยง นะครับแล้วก็เจตนา ทั้งหมดก็ไม่เที่ยง ไหม
เจ้าค่ะ
เจตนาทั้ง ในรูปสัจเจตนาสัทธสัจเจตนาก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ รูปทั้งหลาย ทั้งหลายคันธเจตนารสเจตนาโผฏฐัพพะเจตนาและธรรมสัญญาเจตนาทั้งหมดไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในทางธรรมะในส่วนตา จึงไม่สมควรที่จะไปยึดติด ก็ตัณหาทั้งระบบ
สาธุ
ที่เข้าสู่รูปรสกลิ่นเสียงที่เป็นตัณหาของเรานั่นแหละรูปรสกลิ่นเสียงมันทำอารมณ์นั่นแหละ นะครับในตัณหาที่มี เพราะทุกอย่างก็ต้องเข้าไปสัมผัส สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ เหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่น กรรมเกิดที่ไหน ก็ให้ดับที่นั่นก็ต้องมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ทั้งหมด นั่นเป็นเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นในเหตุนั้นก็คือทุกข์ ถ้าทุกข์นั้นทุกข์จึงให้ดับ ดับด้วยนิโรธ เป็นทุกข์เรียสัตว์สมุทัยสัตว์ที่ส่งจิตออกไปก็คือวิญญาณเคลื่อนก็ถึงส่งจิตออกไป ทั้งหมดก็จึงเป็นทุกข์ พระองค์จึงรับสั่งให้ดับทีนี้ดับยังไง ดับด้วย
เจ้าค่ะ
อนุสาสนีปัญญาของพระองค์
เจ้า
เมื่อดับแล้ว พระองค์ก็จึงตรัสต่อ ถ้าเราดับแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่หมด
เจ้าค่ะ
เพราะมันยังมีเหลือ
ยังมีเหลือ
พระองค์จึงให้ดับเป็น ทุกขานิโรธ
ทุกขคามินี
คามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือเลยใช้อริยมรรคแปด เมื่อดับไปเขาถึงจะดับโดยไม่มีเหลือคำว่าไม่มีเหลือก็คือบรรลุเป็นพระอริยะเป็นลำดับลำดับ นะครับหรือ บรรลุเข้าสู่วิมุตติเป็นลำดับลำดับก็เช่นกัน นะครับ นั้นในธาตุทั้งหลายก็ยึดไม่ได้ที่มีอยู่ทั้ง อาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ ปฐวีธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุทั้งหลายแหล่ที่มีก็แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ในธาตุนั้น
ครับสาธุเจ้า
ดังนั้นในสิ่งที่อยู่ในขันธ์ห้าเราก็ยึดไม่ได้ ใช่ไหม ไม่เอาอะไรมาเป็นแก่นสารเลยถ้าเราเอามาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกอย่าง ต้องปล่อย นะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระองค์สอนว่าน้อมใจเชื่อ จึงมีทั้งหมด10 นัยยะ ไม่ใช่แค่นัยยะเดียว ที่เข้ามาน้อมใจเชื่อพระองค์
อืม
จึงต้องเข้ามาศึกษาจึงต้องเข้ามาเรียนรู้ นะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะศึกษาและเรียนรู้ ไม่จบระบบ เพราะแค่เชื่อเฉยๆถามว่าผู้ที่บรรลุหรือผู้ที่เข้ามาน้อมใจเชื่อเชื่อแค่ไหน
อืม
เชื่อแล้วมีศรัทธา เพื่อมาน้อมใจเชื่อก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธา ผมก็เป็นผู้มีศรัทธาศรัทธาแค่ไหน ศรัทธาระดับ ปุถุชนหรือศรัทธาในระดับพระโสดาบัน ผู้ศรัทธานุสารีผู้ธรรมนุสารีหรือศรัทธาในระดับพระโสดาบัน ในระดับโสดาปัตติผลพระโสดาบันผลหรือพระสกทาคามิผลพระอนาคามีก็มีศรัทธา แต่ยังมีความคลอนแคลนยังมีความหวั่นไหวบ้าง ในลำดับลำดับ ถ้าศรัทธาที่เต็มรูปแบบแบบพระองค์ ก็ต้องศรัทธาแบบพระอรหัตผล เพราะนั้นพระองค์ถึงตรัสไว้
อืม
ที่จะ อินทรีย์ที่จะบรรลุธรรมได้มีทั้งอินทรีย์5อินทรีย์4อินทรีย์3นะครับเพราะนั้นศรัทธาจึงไม่เท่ากันนะระหว่าง
อืม
พระอริยผล กับศรัทธาของ ผู้ที่เป็นอริยะด้วยกัน ก็ต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นความต่างตรงเนี้ยพระองค์ถึงตรัสเรื่องอินทรีย์ เพราะฉะนั้นอินทรีย์3ก็ประกอบด้วยอะไรครับจิต
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มามีสมาธิ สติ ปัญญา
ปัญญาเจ้าค่ะ
ใช่ไหมศรัทธา ที่มีอยู่ ของพระอริยะในระดับพระอรหัตผล
เจ้าค่ะ
ก็มีสภาวะเต็มรูปแบบ แล้วมาทั้ง สภาวะที่เป็น อินทรีย์5แล้วก็อินทรีย์4อินทรีย์3อินทรีย์5เนี่ยคือเต็มบริบูรณ์อินทรีย์4มีไหมครับ
เจ้าค่ะ มีเจ้าค่ะมี
มีอะไรบ้างครับอินทรีย์4
มี จำไม่หมดนะเจ้าค่ะวิริยะสติ
ทำได้ไหม
สมาธิ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
จะขาดองค์ไหนไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ วิริยะสติสมาธิปัญญาหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ขาดองค์ไหนไปครับ
ไม่มั่นใจเจ้าค่ะอินทรีย์สี่ที่เคยอ่านจำไม่ได้เจ้าค่ะ
อะไรนะครับ
เคย เห็นพระสูตรเจ้าค่ะแต่จำไม่ได้ว่าขาดองค์ไหน
และอินทรีย์สามอ่ะ อินทรีย์สาม
อินทรีย์สามวิริยะสติ
อินทรีย์สี่ อินทรีย์ห้า
สมาธิ
อันนั้นคืออินทรีย์ห้าเนาะ
อินทรีย์ห้าคือรวมทั้งหมดเจ้าค่ะตั้งแต่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ครับสาธุ แล้วศรัทธาคลอนแคลนได้ไหม
ศรัทธาก็คลอนแคลนไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ศรัทธาสามารถคลอนแคลนหวั่นไหวได้ วิริยะ ไม่ต้องมีวิริยะเต็มระบบ ทั้งหมด หรือคลอนแคลนก็สามารถบรรลุธรรมได้
อ๋อ
วิริยะไม่ได้เต็มรูปแบบ
อ๋อเจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างผู้ที่ถึง พระอนาคามีมีวิริยะไหม
อ๋อก็ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่เต็มรูปแบบใช่ไหมเจ้าค่ะ
และถ้าเทียบกับพระอรหันต์
ไม่เต็มรูปแบบเจ้าค่ะ
ไม่เต็ม แต่มีวิริยะ
มี
พระสกทาคามีมีวิริยะไหม
มีเจ้าค่ะ
มีถ้าเทียบกับพระอรหันต์
อืม
วิริยะก็น้อยกว่า
น้อยกว่า
จึงได้แค่พระสกทาคามีบรรลุแค่ตรงนั้น พระโสดาปัตติผลมีวิริยะไหม
มีเจ้าค่ะ
เมื่อไปเทียบกับพระอรหันต์วิริยะก็มีแต่น้อยกว่าใช่ไหม
น้อยกว่า
จึงบรรลุแค่ตรงนั้น แต่ก็ออกจากธรรมวินัยได้ มีศรัทธาไหม
มีเจ้าค่ะ
มีศรัทธาแต่ศรัทธาที่แข็งแกร่งที่สุดและศรัทธาที่เชื่อมั่นพระองค์มากที่สุดคือพระ
พระอรหันต์เจ้าค่ะพระอรหัตผล
ถูกไหม เพราะนั้นถ้าศรัทธาถึงแค่พระอนาคามีก็บรรลุธรรมได้ แต่ไม่สามารถไปต่อในระดับของพระอรหัตผลได้
อ๋อ กราบสาธุ
ศรัทธามีเต็มรูปแบบถึงพระองค์จริงแต่ไม่สามารถทำให้เต็มบริบูรณ์ได้ไง
อ๋อกราบสาธุเจ้าค่ะ
บริบูรณ์ได้ไหมถ้าบริบูรณ์ได้ต้องบรรลุได้ดิ
อืม
ก็แสดงว่ายังไม่บริบูรณ์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ยังไม่เต็มรูปแบบมีทั้งวิบากที่มาตัด วิบากแห่งกรรมผู้มีบุญจากปางก่อนเพราะฉะนั้นศรัทธาก็ไม่มั่นคง
อ๋อเจ้าค่ะ
ศรัทธายังคลอนแคลน ยังอยู่ในระดับ พระโสดาปัตติผลยังอยู่ในระดับพระสกทาคามีผลยังอยู่ในระดับพระอนาคามี ยังไม่ถึงพระอรหัตผล เพราะฉะนั้นคำว่าศรัทธาคำว่าวิริยะ ใช่ไหมก็คือ
เจ้าค่ะ
อินทรีย์ห้าอินทรีย์สี่อินทรีย์สามที่องค์ตรัสว่าบรรลุธรรมได้ อินทรีย์สามก็ประกอบด้วย สมาธิสติปัญญา
อ๋อเจ้าค่ะ
อินทรีย์สี่ก็ประกอบด้วย
วิริยะ สติสมาธิปัญญา
อินทรีย์ห้าก็เต็มรูปแบบ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะครับ เพราะนั้น ศรัทธาน่ะ ไม่เต็มรูปแบบก็บรรลุได้วิริยะไม่เต็มรูปแบบก็บรรลุได้
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อ๋อเจ้าค่ะกราบสาธุ
แต่สิ่งที่เต็มทั้งสามองค์ ก็คือสมาธิสติปัญญา
ติปัญญา
ถูกไหมอันนี้ก็คือหน้าที่ของอินทรีย์ห้าพละห้าสามห้องที่จะบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับได้
อืม
เพราะฉะนั้นองค์ที่มาประชุม
อ๋อ
พร้อมกัน นะครับ ถึงจะถึงการบรรลุได้ ถ้าประชุมยังไม่พร้อมกัน บรรลุไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ ในอินทรีย์ห้าพละห้าพอเข้าใจไหมครับ
อ๋อเข้าใจเจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เข้าใจเนาะ เห็นความต่างหรือยัง
อ๋อเห็นความต่างแล้วเจ้าค่ะ
ความต่างที่มีอยู่นะครับในการประชุม ของ สิทธิและสี่เพราะนั้นเมื่อท่านมีศรัทธาที่ประชุมพร้อมมีการน้อมใจเชื่อก็ต้องไประบบ
อืมเจ้าค่ะ
ที่เมื่อกี้กล่าวไป10นัยยะ ใช่ไหมวิริยะอินทรีย์ วิริยะอินทรีย์นี่แหละการประชุม ลงเพื่อเป็นการประคองสมาธิ
อ๋อเจ้าค่ะ
ประคองในการเดินมรรคประคองจิตทั้งหลายแหล่ นะครับ ประคองไม่ดีประคองไม่ถูกแล้วก็ไม่เต็มบริบูรณ์เขาก็อยู่แค่พระสัพดาปฏิผลพระสกทาคามีผลพระอนาคามีไปต่อไม่ได้
อืม อ๋อสาธุ
ไม่ถึงพระอรหัตผล ใช่ไหมครับ การประคองไว้ มีกำลังแค่ ไม่สามารถ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ เข้าสู่ สมาธิสติที่เข้ามาสติที่มีการประชุม ที่เขาไปตั้งไว้ เพราะฉะนั้นสติที่เขาก็จะแข็งแรง ถ้าเกิดว่าสติไม่แข็งแรงการที่จะเข้าในสติปัฏฐานสี่
อืม
ก็จะไม่เข้าใจกายในกายเวทนาจิตในธรรมในธรรม ไม่สามารถ ที่จะประคองที่จะตั้งไว้ ให้เต็มรูปแบบ เมื่อเขาไม่เต็มรูปแบบถามว่าเขาจะไปบรรลุธรรมไม่ได้
อ๋อเจ้าค่ะ
ใช่ไหมสติที่ ไม่มีการตั้งไว้พอ นะครับก็จะหลุดหลุดเพ้อเพ้อไปไป ก็ไม่สามารถบรรลุเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นสมาธิ ที่มีการประชุมด้วยกัน เมื่อท่านมีสมาธิเต็มรูปแบบ เต็มบริบูรณ์
อืม
นิวรณ์ห้าหลับไหม
นิวรณ์ห้าหลับเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจึงหลับ ไม่สามารถที่จะแสดงอะไรได้ทำให้เกิดการไม่ฟุ้งซ่านนั่นหมายถึงท่านมีสติมีสมาธิมีวิริยะ มีศรัทธา
อืม
นิวรณ์ห้าจะหลับ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมครับจึงทำให้เกิดปัญ
อืม
ญาก็จะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ถ้าความเห็นไม่ถูกต้องก็จะไม่เกิดปัญญาเพราะปัญญามาจากสัมมาทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
เห็นอะไรถูกต้อง เข้าใจอะไรถูกต้องเข้าใจในอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปดเพราะนั้นผู้ที่เข้ามาเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องก็ต้องประกอบพร้อม ด้วยความเป็นอริยะ
อืมสาธุเจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่ได้เป็นความเป็นอริยะก็ยังจะเห็นไม่ถูกต้องตามที่พระองค์ตรัสเพราะอะไรเพราะยังไม่เห็นจักสี่ตามที่พระองค์ตรัสยังไม่เห็นสายปฏิจจสมุปบาทยังไม่เห็นธรรมที่พระองค์ตรัส ยังไม่เห็นในสิ่งที่พระองค์น้อมใจเชื่อ ที่ให้ตัดน้อมใจเชื่อ ยังไม่เห็นในอินทรีย์ห้าพละห้า ว่าเขาทำงานยังไงยังเข้าใจยังไง จึงไม่รู้ จึงไม่เข้าใจ ใช่ไหม ในทุกข์ ในเหตุเกิดกับทุกข์ ใช่ไหมในเรื่องของการดับทุกข์และดับโดยไม่มีเหลือ
อืม
ไม่ได้มาเห็นไม่ได้มาทราบชัดตามความเป็นจริงจึงไม่รู้จักความอัศจรรย์ในจิตของผม เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีความเห็นที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อมิจฉาทิฏฐิเกิดจะไปทำให้เกิดสัมมาสังกัปปะไม่ได้ก็จะเป็นมิจฉาสังกัปปะไปเลย บางท่านจึงเป็นลูกผสมก็คือกลางๆถูกถูกผิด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 ทุกทุก วนไปวนมาวนไปวนมา เพราะว่าอะไรยังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์ปัญญา
อืม
เพราะอะไรเพราะองค์ปัญญาไม่เกิดเต็มที่ ในสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ซึ่งเป็นองค์ปัญญา
อืมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ที่จะเข้ามารู้ธรรม นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้า ถ้าพูดตามนัยยะ ขยายความโดยพิสดาร เพราะฉะนั้นธรรมอเนกที่ผุดขึ้นแต่ละองค์ธรรมแต่ละองค์ธรรมแต่ละวิชาที่พระองค์ตรัสจึงต่างกัน จึงมีความหมายที่ต่างกันแต่เป็นแนวทางเป็นองค์ที่สำคัญที่มากนะครับเพราะฉะนั้นธรรมอเนกที่ผุดขึ้นที่พระองค์ตรัสแต่ละองค์ธรรมแต่ละวิชา พระองค์ตรัสไว้ในปฐมฌาน ในทุติยฌานในตติยฌานในจตุตฌาน นะครับ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน ในคลิปต่อไป อันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร มีคำถามไหมครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีคำถามก็ขออนุญาตใช้ เวลากับท่านอาจารย์บุญรัตน์ศรีจุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ ผู้ที่บรรลุสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วกำลังเดินมรรคอนุปาทิเสสนิพพานธาตุคือเข้าสู่สัมมาวิมุตติหรือวิมุตติญาณทัศนะหรือที่สุดแห่งทุกข์
กราบสาธุเจ้าค่ะ
เอาละนะขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์วิบุญรัตน์ศรีจุดเพียงแค่นี้ก่อนสาธุครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะกราบสวัสดีเจ้า